หน่อย
เจอก็ดีแล้ว
มีอะไรจ๊ะ
ฉันมีเรื่องจะมาบอกเธอด้วยแหละ
เรื่องอะไรจ๊ะพี่
ฟังให้ดีนะคือน้องชายของฉันเนี่ย มันอยากได้สารพีเป็นเมียไหม
จะบ้าหรือไง พูดจาอะไรแบบนี้เนี่ยเราทั้งสามคนเป็นพี่น้องกันแต่เล็กจนโตแล้ว
อืม เรื่องพี่น้องเอาไว้ก่อนแต่ท้องชนกันนะแน่แล้ว
อยู่ตั้งนานแล้วเพิ่งอยากใจบอกเนี่ย
เอ้า จัดไป
น่าเกลียดที่สุดเลยฉันไม่ชอบหรอกนะ
โอ้โงโงโอ้ยน้องได้กับพี่ถือว่าดีสดิษฐ์พี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันแล้วจะให้ใส่แหวนเพชรพอตกกลางคืนพี่จะเทแหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อเปยวนและที่สายย้อนย้อนน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นคนไขว้แม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีแล้วแม่จะนอนแหกตาก็ตามใจ ชา
เอทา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  หน่อยแน่
ยอมเถอะ
จะพี่ดูโชมและมาลมและมาพัดมองแม่ก็น่ารัก ว่าน่าไทยสะโพกข้างซ้ายขาก็ละว่าส่วนสะโพกข้างขวาขาก็ละแรง
ยอมเถอะ
สะโพกข้างซ้ายเอาไว้หวานแตงขวาส่วนสะโพกข้างขวาเอาไว้หวานแตงไทยไอ้ที่ตรงกลางน้องที่ว่าเหลือเตียงขอพี่ทำสังเวียนคนกายเอชา
ทำอะไรดี สารพี
เอ ชา
จะยอมพี่ไหม
ชาชาชา
ไม่ยอมจะหาว่าไม่เตือน
แต่ยอมก็ใช้กำลังผมเริ่มไปนะครับ
ไปแล้ว
จะไปพัดได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือก็
เจ้าของ
จะหนีไปไหนจ๊ะ
รีบไปดู เฮ้ยหยุดก่อน แต่เขาขวางทางเอาไว้ หยุดเลย
เป็นใครกันวะเนี่ย
อยู่ก่อนเถิดครับ ทับคอใหญ่พี่ที่ก่อ ไรกาด
ไม่เกี่ยวกับมึงถอยไป
เขาเป็นเทพแน่แกสามารถทำตัวอุบาท บอบา
ถ้าไม่อยากหล่นกองเอ๊ะลงไปน้องยิ่งมึงก็อยากองจริงพี่เกี่ยว
มันแปลว่าอะไร
เฮ้ยกูบอกให้อย่าได้มาเหี่ยวอะเดี๋ยวเถิดนะว่าเที่ยวติดขา
หายเดี๋ยวฟันขาขาดเลย
อย่ามาวิ่งแร่ใส่หาเรื่องบรรยายยักเยื้องชอหญิง กูพูดจากใจอยากได้จริงๆบอกไว้สักสิ่งอย่าซาอย่ามรณาผู้อายน้อง
จะตัดไม่ให้ของเหลือค่าเอาป่ะ
มาไหม โอ้โหเอาจริง
พอแล้วคุณ ไม่ต้องเอากันถึงตาย
เพชรน้อย
น้อย
โอ้โหย
ใช่ไม่ได้
ก็ใช่น่ะสิการศึกการสงครามทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะคำสั่งของพี่เจ้ากลับอ่อนแอมันมีความรักแบบนี้มัน
พี่เขาแท้ๆตัวเองก็ทำผิดพี่น้องเลย
นะตรีเนตร แล้วที่ท่านทำเราท้องล่ะ ว่ายังไง
ค่ะ
พี่เขาเอาตัวไม่รอดยังไม่รู้จะเคลียร์ยังไงกับแม่เขาเลยเนี่ย
ไม่ใช่พิษณุปากไฟ แต่มันคือไอ้สิงหนาถ
เสร็จแม่ ถ้าเราไม่มีหลักฐานหรือสิ่งยืนยัน
พระภิกษุ ผู้เจริญ ต้องขอยืนยันกับทุกคน องค์ราชบุตรปากไฟไม่ใช่ศัตรู คนที่ทำร้ายข้า ให้ได้รับบาดเจ็บก็คือพระอนุชาของข้าพเจ้าเอง
เราเจ้าอาคิดร้าย และวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นเช่นนั้นพี่สนุ เราต้องขอโทษท่านด้วย